ระวังอะไร ระวังอะไร ระวัง ระวัง นั่นไงแตก ก็ขอสวัสดีครับ พบกับผมอาร์มจากช่อง UlserSiara วันนี้อยู่กันใน map Cart Ride Mine Adventures 2 ก็คือต่อจากคลิปที่แล้วเลย เพราะฉะนั้นเข้าเกมเลย โอเคฮะ อยู่ในเกมแล้ว อ๋อลืมบอกไปเพิ่มเติม อันนี้จะเป็น map ที่เขาเคลมมาว่ามีการปรับปรุง มีการเพิ่ม biome ใหม่ แล้วก็มีการให้เรานั้นสำรวจได้มากขึ้น เพราะงั้นแล้วเรามาเริ่มเลยกัน ก่อนอื่นเลย เหมือนเดิมก็ step เดิม spawn รถไฟมา โอเคมา ไปกันดีกว่า ไปมี3เส้น เราไปทางซ้ายสุดก่อนแล้วกัน ไม่แน่ใจว่าจะไปไหน เพราะว่ามี stage ทั้งหมด8 stage เราจะถึงเส้นชัย อันนี้น่าจะเป็น stage แรก มาถึงก็เขาวงกตเลย โอเค ไป มีอะไร ไป ซึ่งในการเดินทางก็ต้องใช้ความเร็วแบบพอประมาณนะครับ อย่าใช้เร็วเกินไป เดี๋ยวมันจะแหกโค้งเหมือนกับคลิปที่แล้วอ่ะเจ๊พาเราไปหน่อยด้วยว่า เจ๊ <laughs> ไอ้ผมไม่น่าให้มึงขับเลย โอ้ <laughs> ผ่าคลิกข้ามภาพจำชัดเจนมากเลย รู้สึกจะมีลูกหน้านิดนึงก็ไม่เป็นไร โอ้มีทางแบบนี้ด้วย โอ้โห ดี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  โอเค ไป จบแล้วฮะ stage แรกจบแล้วครับ ยินดีต้อนรับสู่ stage 2 มา spawn รถไฟเหมือนเดิม ไป เฮ้ย lag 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 โอ้โห เมื่อกี้ค้างเลย มันมีอะไรเปล่าวะ รู้สึกว่าจะยังไม่มีอะไร โอเค โอเค ซึ่งวิวถ้ำก็นั่นแหละครับ มันก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็วนอีกแล้ว โอเค มาถึงตรงนี้แล้ว โอ้โห ถ้ำโถโคตรใหญ่เลย ตรงนู้นมีคนตามอีก2คน ต้องทางตรงนี้ทำไมลูกระนาดมันเยอะจังวะฮะ โอ้โหเฮียลูก ขยันลูกระนาดเนาะ กี่ช่วงเนี่ย น่าจะหลายช่วงเลยแหละ สุดยอด แต่วิวถ้ำสวยจริงอันนี้ไม่เถียงเลย จบ stage 2เรียบร้อย เข้าสู่ stage 3 ไป spawn รถไฟกัน ไป let's go เอ้ย แล้วนี่มาเดินอะไรกันเนี่ย ปล่อยเข้าไปแล้วกัน อย่าไปสนใจเลย โอ้โห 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 โคตรชัน โคตรชัน โอ้ ระวังด้วย ระวัง ระวัง โอ้โห เยี่ยนึกว่า roller coaster แหม โอ้โห drift กันมันเลย เหมือนรู้สึกว่าแต่ละเส้นทางมันจะไม่เหมือนกันด้วยนะ น่าจะต้องมาเล่นหลายๆรอบมั้ง แต่ว่าเราขอรอบเดียวแล้วกัน จบ stage 3 เข้าสู่ stage 4 ไป spawn รถไฟเหมือนเดิม ชอบนะ แบบเนี้ย ใช่ มันขึ้นให้อัตโนมัติเลย ก็โอเค ไปกันต่อ ไม่คิดจะเปลี่ยนเส้นทางบ้างเหรอ ไม่อะ เส้นทางซ้ายก็ซ้ายอย่างเดียวเลยจ้า โอ้โห โค้งได้ใจ มาอีกแล้วไอ นั่นไง Boulder Run เอาอีกแล้วมันกิ้งมามันกิ้งมามันกิ้งมากิ้งมา เส้นทางนี้ก็ดีเอาตัวรอดได้ง่ายมากเลยอ่ะโอ้โหชอบมากเลยสมจริงสมจริงนะฮะ โอ้โหกระตุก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 ตักตักกระตุกกระตักเฮ้ยอะไรอะไรอะไรอ๋อขวัญเฉยๆมีอะไรจบ stage 4เข้าสู่ stage ที่5ไป spawn รถไฟเหมือนเดิม เหมือนรู้สึกจะเป็นแบบทะเลทรายเนี่ยไป let's go ซึ่งถ้าช่วงไหนมันดูเงียบๆเดี๋ยวขอทำเป็น time lapse แล้วกันเดี๋ยวบอกคนตัดในอนาคตให้ว่าตัดให้หน่อย เอ้ยหยุดก่อนหยุดก่อนเอ้ยหยุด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 มัน เดี๋ยวมันจะชะ ลงมาลงมาลงมาจะได้ไปต่อ โอเค เส้นทางมันกระตุกกระตักนิดนึง โอ้โหมาอีกแล้ว roller coaster โอ้โหแหลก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  โอ้โห เกือบหลุดล่วงรางรถไฟลูกระนาดมันจะเยอะเป็นพิเศษนิดนึงนะเนี่ยแล้วก็ทางแบบนี้มาอีกแล้วทางที่คุ้นเคยอะนะ ไปกันต่อ เอ๊ะระวังอะไรวะ อ๋อน่าจะระวังทางโค้งแหละ จบ stage ที่5เข้าสู่ stage ที่6ไป spawn รถไฟเหมือนเดิม อู้ ทำสวยทำสวย ว้าว ภาค2นี่อลังการงานสร้างมากเลยแต่ว่าความเร้าใจมันไม่เท่ากับภาคแรกโอ้โหลูกระนาดโอ้โหไปดูงานมาจากประเทศไทยป่ะเนี่ยลูกระนาดเยอะชิบหายเลย มาอย่างนี้ต้องมีลางสังหรณ์มาแน่ๆเลยนี่ไงพูดไม่ขาดคำมาแล้วน่าจะมีอีกช่วงหนึ่งแต่ช่วงโอ้ตรงนี้เลยเหรอโอเคโอเคโอเคก็ไม่เท่าไหร่นี่นา ไปได้โอ้โห roller coaster มาอีกแล้วว้าว อู้ เฮ้ยโอ้โห roller coaster 2รอบเลย สุดจัด โอ้ยดีดีดีปู ยังจะเล่น roller coaster จบ stage ที่6เข้าสู่ stage ที่7ใกล้จะถึงเส้นชัยทุกทีแล้วปะ spawn รถไฟเหมือนเดิมไป แล้วก็ยังคงยืนหยัดที่อยู่ด้านซ้ายต่อไป ระวังอะไรระวังอะไรระวังระวังนั่นไงแตกเพิ่งตายครั้งแรกใน map นี้เนี่ยโอเค ไปกันต่อจ้า อีกสักนิดนึงโอ้เป็นลูกระนาดมาอีกแล้วพูดเหมือนจะเป็นถ้ำน้ำแข็งถ้ำน้ำแข็งจอมปลอมมากครับแล้วก็ทางที่คุ้นเคยอีกเช่นเคยฮะ ระวังระวังอะไรระวังอะไรอีกแล้วอ๋อระวังไอ้ตัวนี้อีกแล้ว แล้วก็ทางที่คุ้นเคยอีกเช่นเคยฮะ จบ stage ที่7เข้าสู่ stage สุดท้าย stage ที่8ไป spawn รถไฟ แล้วเราก็จะถึงเส้นชัยที่เราต้องการไป let's go เหมือนจะเป็นปราสาทมายันมั้ง น่าจะปราสาทมายัน มาเยล Boulder Run ต้องรีบซิงแล้วแหละซิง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 ซีซีสันซีซีสันซีซีซีเดี๋ยวคนละซีดแล้ว ทางคุ้นเคยแบบนี้อีกแล้วเบื่อจริงๆเลยทางแบบนี้เนี่ย และเราก็มาถึงจุดเส้นชัยหรือจุด winner ซึ่งประตูของเราอยู่ตรงหน้านั่นเอง อะไรวะทำไมมันจบไวจังวะ โอ้แบบนี้ไม่มันเลยวะ โอ้ยแย่วะเหมาะกับทางทำแลบมากกว่าเนี่ย แต่เอายังไงก็ตาม ไปเข้าประตูดีกว่า ไป let's go เอ๊กลับมาจุดเริ่มต้น มาเริ่มใหม่ฮะ ซึ่งเราไม่ต้องการ สำหรับวันนี้ผมก็ขอพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ